ครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนนะครับ ครับรอบค่ำนะครับ มาแล้วครับ ลาวพัฒนาบ่าวลาวนะครับ จากสปปลาวครับ ครับเพิ่นส่งตัวเลขมาให้นะครับ ประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับเพิ่นส่งมาให้นะครับ เอารอบนี้นะครับ <coughs> ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกสักก่อนนะครับรอบที่แล้วนะครับ ครับ วันศุกร์ ที่ ยี่สิบห้า นะครับผ่านมาที่แล้วนะครับลาวพัฒนานะครับ ออก ศูนย์ห้าห้า นะครับ แปดศูนย์สาม นะครับ ส่วนเลขล่างกับห้าแปดครับ เลขท้ายสามตัวกับแปดศูนย์สามนะครับเลขท้ายสองตัวบนกับศูนย์สามนะครับ ครับเรามาเบิ่งผลงานของ บ่าวลาวนะครับรอบที่แล้วนะครับ ครับ ผลงานของเพิ่นนะครับก็ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับ เพิ่นจับคู่บ่ถูกมาสังเกตแล้วนะครับของเซียนนาดีสังเกตเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งให้ดีนะครับสามแถวสามนี่ มามาครบทุกตัวนะครับแต่ว่า ก็สิคือกันกับ เซียนนาดีนะครับเซียนนาดีก็ ถามมาลักษณะนี้ก็บ่จับนะครับเพราะว่ามันออกมาแล้วสองงวดซ้อนนะครับมาเป็นงวดที่สามงวดที่แล้วนะครับ เลขศูนย์สามสามศูนย์เที่ยวออกมาสามรอบนี้แล้วครับ ครับออกตะบนนะครับ ก็ยังมากลับขึ้นมาออกอีกคือเก่านะครับ นี่ชุดจับคู่นี่ก็อันตรายนะครับเพิ่นจับคู่ให้ถืกอยู่คือจังหลักนี่นะครับ <coughs> หลักนี่ที่จริงนี่มันเป็น มันเป็นหกหนึ่งนะครับแต่ว่าเซียนนาดีเขียน คล้ายๆเลขสองนะครับ อันนี้เพิ่นก็จับคู่ได้อยู่นี่หนึ่งสามสามหนึ่งก็ ก็ได้นะครับสอง ศูนย์สามสามศูนย์ก็ได้นะครับแต่ว่ามันออกมาแล้วก็เลยสงสัยเพิ่นเลยบ่จับนะครับเพิ่นก็ว่า ตั้งบ่จับเพราะว่ามันออกมาแล้วเพิ่นก็บ่คิดว่ามันสิออกมานำก้นอีกเนาะครับเนาะ ครับเฮามาตามต่อกันรอบนี้หน่อยกว่าเก่านะครับตัวเลขของเพิ่น มีแค่ มีแค่ สี่คู่ถึงหกคู่นี่ ครับ อืมตัวเลขของ ตัวเลขของเพิ่นนี่มีแค่หกคู่นะครับ ว่ามันหกคู่ครับ หกคู่คือกันนะครับรอบนี้ บ่เก้าคู่ครับตัวเลขเป็นแค่หกคู่นะครับ ครับเราก็มาตามต่อกันรอบนี้นะครับ เอารอบใหม่นะครับ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดเนาะครับเนาะ วันจันทร์ นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปด ที่ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้า หกหก ครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา บ่าวลาว กับบ่าวลาวจากสปป.ลาวนะครับ จาก สป ป.ลาว ครับ เอา เพิ่นว่าตัวเลข มาจากบ้านเพิ่นนะครับก็สิบ่เข้าของเพิ่นอยู่บ่พี่น้องเพิ่นก็สิบ่มีที่ไปที่มาอยู่บ่ วิ่ง ลูดนะครับ วิ่งลูดนะครับบนล่าง ขออนุญาตเขียนทางขางสีเด้อครับเด้อเขียนมาถนัดนะครับ ก็สิตั้งไว้ให้ตรงๆนะครับให้แคปหน้าจอคือเก่านะครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับ เก้า วิ่งเก้ากับ กับเจ็ดนะครับวิ่งเก้ากับเจ็ดนะครับ เก้ากับ เจ็ด นะครับ จับคู่นะครับ หกเก้า หกเก้า หกเก้าหกศูนย์ หกศูนย์นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับ <coughs> เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้าครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ <coughs> มีอยู่แค่นี้ครับ ครับมาเบิ่งตัวเด่นของเพิ่นนะครับเด้อ เด่นนะครับเด่นที่เก้านะครับ เด่นที่เก้ากับเจ็ด มาแห้งสองตัวนะครับ ตัวตัวเด่นของเพิ่นนะครับเพิ่นจับคู่ตัวเด่นจับคู่นะครับเด้อก็มี เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ หกเก้าเจ็ดเก้านะครับ ครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับสปปลาว ลาวจากสปปลาว <coughs> ครับสำหรับลาววันจันทร์นะครับ ลาววันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกหก ลาวพัฒนาบ่าวลาวนะครับ จากสปปลาวนะครับ พี่น้อง เพื่อนบ้านเฮานะครับ จะ เรียกออกอยู่บ้านเพิ่นนะครับ เพิ่นอาจจะมีแนวทางมาให้เบิ่งนะครับเฮาก็ ใส่พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ ใส่พิจารณาเฮาเบิ่งเบิ่ง <coughs> เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ครับวิ่งรูดบนล่าง เก้า กับ เจ็ด นะครับ จับคู่ หกเก้า หกศูนย์ นะครับ หนึ่งห้า <coughs> เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ สองห้า ครับ ของบ่าวลาวนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันกับ ลาวพัฒนาบ่าวลาวนะครับ จากสปปลาวครับ เด่นสามคู่นะครับเป็นเด่นให้นะครับ ครับขอให้พี่น้องพี่น้องเฮาโชคดีกัน กับหวยลาวรอบนี้นะครับเด้อมื้ออื่นนะครับสองทุ่มครึ่ง ครับก็กราบขอขอบพระคุณนะครับ บ่าวลาวนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางจากฝั่ง ข้ามแม่น้ำโขงมาให้นะครับ มาให้พี่ให้น้องเฮา ได้ไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับ อันนี้เซียนนาดีก็เป็นแค่ สื่อกลางแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ เฮาก็บ่สามารถสิยังรู้ได้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับเฮาก็ <coughs> นำเสนอนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับไปลุ้นที่เสี่ยง เดี๋ยวมาเปรียบเทียบเบิ่งกับแต่ละอาจารย์นะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ พี่น้องเฮาโชคดีกันสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ